ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวทุกท่าน ครับมาพบกันครับช่องอ.รุทว่าวก้านลานชัยภูมิคือเก่านะครับ นี่ก็มารีวิวสนูสูตรหัวกระสุน ทำนองตาดโตนครับใบไม้ครับเพิ่งเสร็จเมื่อกี้นะครับผม นี่ขนาดใบโตอยู่ที่ 14.5 มิลลิเมตรนะครับความยาว 1 เมตร ขั้น ยาวเมตร 50นะครับ ผมลองฟังเบิ่งครับผม ครับผมผ่านครับพอได้ฟังเนาะครับ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาตลอดนะครับ คลิปนี้แค่นี้เนาะครับ สวัสดีครับ